ไข่ศิลาลึกลับแห่งทะเลสาบวินนิเพซอกี วัตถุโบราณที่ไม่ควรอยู่ตรงนั้น เรื่องราวนี้เริ่มต้นขึ้นเมื่อกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีก่อน ในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง ณ ริมฝั่งทะเลสาบวินนิเพซอกี ในรัฐนิวแฮมป์เชียร์ สหรัฐอเมริกา กลุ่มคนงานกำลังขุดหลุมเพื่อติดตั้งเสารั้ว แต่สิ่งที่พวกเขาค้นพบนั้นไม่ใช่แค่ดินเหนียวธรรมดา พวกเขาพบวัตถุทรงไข่ประหลาด ซ่อนตัวอยู่ในก้อนดินเหนียวลึกลงไปกว่า หก ฟุต ใต้พื้นดิน วัตถุนี้ถูกเรียกในเวลาต่อมาว่า Mystery Stone หรือไข่ศิลาลึกลับ มันเป็นไข่หินสีเข้ม ขนาดราวไข่ห่าน ทำจากหินควอตไซต์หรือไมโลไนต์ ซึ่งเป็นหินเนื้อละเอียดแข็ง จนเทียบเท่ากับหินแกรนิต มีน้ำหนักราว ห้าร้อยสิบ กรัม สูง สี่ นิ้ว กว้าง สองจุดห้า นิ้ว และถูกเจาะรูไว้ที่ปลายทั้งสองด้านอย่างประณีต แต่สิ่งที่ทำให้ไข่ศิลาก้อนนี้กลายเป็นปริศนาที่ไม่มีใคร สามารถให้คำตอบได้จนถึงทุกวันนี้คือ ลวดลายแกะสลักที่อยู่รอบตัวมัน ลวดลายที่แปลกประหลาด เก่าแก่ และไม่สอดคล้องกับรูปแบบศิลาหรือศิลปะของชนเผ่าใดในทวีปอเมริกาเหนือเลย บนผิวของไข่ศิลานี้ถูกสลักไว้ด้วยสัญลักษณ์ที่หลากหลาย ตั้งแต่รูปลูกศร กลับหัว ดวงจันทร์ที่มีจุด ไม้กางเขน และลายก้นหอยไปจนถึงภาพใบข้าวโพดที่มีเมล็ดเรียงกัน สิบเจ็ด เม็ด และภาพคล้ายกระโจมของชนพื้นเมือง อีกด้านหนึ่งยังมีภาพวงกลมที่ดูเหมือนแสดงขาของสัตว์ชนิดหนึ่ง กับสรรพสัตว์ประหลาดหูยาวที่ไม่สามารถระบุได้แน่ชัด และที่สำคัญคือใบหน้ามนุษย์ลึกลับ ใบหน้าที่เหมือนถูกกดทับ ปราศจากจมูกที่ยื่นออกมา และริมฝีปากที่ดูเหมือนจงใจถ่ายทอดอารมณ์อะไรบางอย่าง แม้จะมีนักโบราณคดีจำนวนมาก พยายามศึกษาไข่ศิลานี้มาตลอดกว่า หนึ่งร้อย ปี แต่จนถึงปัจจุบันยังไม่มีใครสามารถให้คำตอบได้อย่างแน่ชัด ว่าใครเป็นผู้สร้างมัน หรือมันมีจุดประสงค์เพื่ออะไร วัสดุที่ใช้ในการทำไข่นี้ไม่ใช่หินที่พบได้ในพื้นที่ของนิวแฮมป์เชียร์ และไม่มีวัตถุอื่นใดในสหรัฐอเมริกาที่มีลวดลายแบบเดียวกันกับมันเลย ไม่มีเผ่าพันธุ์พื้นเมืองใดในแถบนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเผ่าอาเบนากี ซึ่งอาศัยอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียง มีผลงานแกะสลักที่วิจิตรและประณีตในลักษณะนี้มาก่อน ทำให้มีบางคนเชื่อว่าไข่ศิลาอาจมีต้นกำเนิดจากอารยธรรมที่เก่าแก่และลี้ลับกว่านั้น หรืออาจไม่ใช่มนุษย์บนโลกใบนี้เลยก็เป็นได้ หลังการค้นพบวัตถุนี้ตกอยู่ในความครอบครองของนักธุรกิจชื่อ เซเนกา เอลัต ซึ่งเป็นผู้ว่าจ้างให้มีการขุดหลุมนั้น หนังสือพิมพ์ในยุคนั้นเริ่มพูดถึงไข่ลึกลับชิ้นนี้ และ American Naturalist ได้ตีพิมพ์ข้อสันนิษฐานว่ามันอาจเป็นถ้วยรางวัลแห่งสันติภาพที่มอบหลังจากสงครามระหว่างชนเผ่าพื้นเมืองสองเผ่า แต่ทฤษฎีนี้กลับไม่ได้รับความสนใจมากนัก เพราะหลักฐานต่างๆบนตัววัตถุดูจะย้อนแย้งเกินกว่าจะมาจากฝีมือชาวอินเดียนพื้นเมือง ไข่ศิลานี้ถูกนำไปจัดแสดงใน Meredith Savings Bank ที่ก่อตั้งโดยรัฐเอง ก่อนจะถูกส่งมอบต่อให้ลูกสาวของเขา และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด ก็ถูกบริจาคให้กับ New Hampshire Historical Society ปัจจุบันวัตถุโบราณลึกลับชิ้นนี้ยังคงจัดแสดงอยู่ในพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์แห่งนิวแฮมป์เชียร์ โดยล้อมรอบด้วยกระจกเงา เพื่อให้ผู้เข้าชมสามารถเห็นลวดลายทั้งหมดรอบตัวไข่ได้อย่างชัดเจน สิ่งหนึ่งที่สร้างความงุนงงให้แก่นักวิจัยคือ รูเจาะทั้งสองด้านของไข่ศิลา เพราะมันเป็นรูที่ถูกเจาะด้วยความแม่นยำสูง ขนาดต่างกันแต่ตรงเป๊ะ และไม่มีลักษณะเรียวเหมือนเครื่องมือโบราณที่ใช้มือเปล่า ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ มีการวิเคราะห์ร่องรอยภายในรู พบว่าด้านล่างของไข่ศิลามีรอยขีดข่วนจากโลหะคล้ายกับการวางบนแกนเหล็กและถูกถอดเข้าออกหลายครั้ง บ่งบอกถึงกระบวนการที่ซับซ้อนและไม่ธรรมดา และในปี สองพันหก นักโบราณคดีริชาร์ด บอยส์เวิร์ธ ให้ความเห็นว่ารูเหล่านี้ดูจะถูกเจาะด้วยเครื่องมือพลังงานไฟฟ้าที่มีใช้ในศตวรรษที่ สิบเก้า หรือ ยี่สิบ มากกว่าที่จะเป็นฝีมือของชนพื้นเมือง เขากล่าวว่ารูเจาะมีลักษณะเรียบเสมอและแม่นยำมาก ไม่มีความไม่สม่ำเสมอที่ควรจะพบในวัตถุที่มีอายุหลายร้อยปี นั่นทำให้บางคนเริ่มสงสัยว่าไข่ศิลานี้อาจไม่ใช่วัตถุโบราณจริง แต่เป็นของปลอมที่ประดิษฐ์ขึ้นในยุคใหม่อย่างชาญฉลาด แม้สมมติฐานของบอยส์เวิร์ธจะดูสมเหตุสมผลในเชิงเทคนิค แต่ก็มีผู้ที่เชื่อว่าไข่ศิลานี้อาจไม่ใช่ผลงานของอารยธรรมยุคใหม่ แต่มาจากอารยธรรมอื่นที่เก่ากว่าชนพื้นเมืองในอเมริกาเหนือหลายพันปี บางคนเสนอว่านี่อาจเป็น Thunderstone หรือขวัญสายฟ้า วัตถุศักดิ์สิทธิ์ที่เล่าขานในหลากหลายวัฒนธรรมทั่วโลก ว่าเป็นของที่ตกลงมาจากฟ้า และมีความเกี่ยวข้องกับเทพเจ้าสายฟ้า มีจดหมายที่ส่งถึงสมาคมประวัติศาสตร์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ระบุว่า วัตถุประเภทนี้มักจะมีลักษณะเหมือนถูกทำด้วยเครื่องจักร มักถูกค้นพบลึกใต้ดิน ติดอยู่ในก้อนดินเหนียว หรือแม้แต่ฝังอยู่ในหินแข็ง หรือปะการัง ท้ายที่สุดแล้ว ไข่ศิลาแห่งวินนิเพซกี ยังคงเป็นหนึ่งใน อูพาด หรือ Out of Place Artifact ที่สำคัญที่สุดของสหรัฐอเมริกา วัตถุโบราณที่ไม่ควรจะอยู่ตรงนั้น ไม่ว่าจะเป็นฝีมือของมนุษย์ในยุคไหน หรือแม้แต่มาจากแหล่งกำเนิดนอกโลก ความจริงที่เราได้รู้แน่นอนเพียงอย่างเดียวคือ มันไม่ควรจะอยู่ตรงนั้นเลย ทฤษฎีที่เกี่ยวกับ alien หรือไข่ศิลาคือร่องรอยของการมาเยือนจากดวงดาว ในบรรดาวัตถุ Out of Place Artifact วัตถุโบราณที่ไม่ควรปรากฏในสถานที่หรือยุคสมัยที่มันถูกพบ ไข่ศิลาลึกลับแห่งทะเลสาบวินนิเพซอกี ถือเป็นหนึ่งในตัวอย่างที่ท้าทายความเข้าใจของนักโบราณคดีมากที่สุด เพราะไม่ว่าจะมองมุมใด ทั้งรูปทรง วัสดุ เทคนิคการเจาะ และสัญลักษณ์ที่ปรากฏบนพื้นผิว มันดูจะขัดแย้งกับกรอบความรู้ของมนุษย์บนโลกทุกยุคทุกสมัย และนั่นคือจุดที่ทฤษฎี alien ยุคโบราณ หรือ Ancient Alien เริ่มก้าวเข้ามามีบทบาท หากไม่ใช่มนุษย์ แล้วใครเป็นคนสร้างล่ะ นักวิจัยแนวทางนอกตำรา หลายราย เช่น เอริก ฟอนเดนิเกน ผู้เขียน Chariots of the Gods และนักวิทยาศาสตร์อิสระอื่นๆ ได้เสนอว่ามนุษย์ไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวในประวัติศาสตร์ของตนเอง แต่เคยมีผู้มาเยือนจากฟากฟ้ามาเยือนโลกในอดีต สิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาที่ชาวโลกโบราณเข้าใจผิดว่าเป็นเทพเจ้า ในมุมมองของพวกเขา ไข่ศิลาวินนิเพซอกีอาจเป็นอุปกรณ์หรือเครื่องหมายบางอย่างจากผู้มาเยือนเหล่านั้น ไม่ว่าจะเป็นวัสดุสื่อสาร ตัวจดจำพิกัดดาว แหล่งบันทึกข้อมูล หรือแม้แต่อุปกรณ์แฝงพลังงานที่เรายังไม่เข้าใจ บนไข่ศิลามีการแกะสลักลวดลายที่บรรดาผู้เชื่อในทฤษฎี alien ชี้ว่าไม่ใช่แค่ลวดลายพื้นเมืองธรรมดา สัญลักษณ์ดวงจันทร์ที่มีจุด บางคนตีความว่าอาจหมายถึงการระบุตำแหน่งของระบบดาว หรือจุดเชื่อมโยงทางดาราศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางจากอวกาศ ลายก้นหอย ลายก้นหอยหรือสไปรัล เป็นสัญลักษณ์ที่พบบ่อยในศิลปะของชนเผ่าโบราณทั่วโลก ตั้งแต่สโตนเฮนจ์ไปจนถึงนาสกา และมักเชื่อมโยงกับพลังจักรวาล หรือการเดินทางข้ามมิติ รูปกระโจมและใบหน้าไร้จมูก นี่อาจไม่ใช่แค่ภาพคนพื้นเมือง แต่บางคนเชื่อว่ามันคือภาพเหมือนของ alien ใบหน้าที่ไร้จมูก ยุบลึกเหมือนหัวกะโหลก และมีริมฝีปากที่เยือกเย็น เป็นลักษณะเดียวกับสิ่งมีชีวิตนอกโลกในคำบรรยายร่วมสมัยหลายชิ้น เทคโนโลยีการเจาะที่เกินขีดความสามารถของมนุษย์ยุคโบราณ อีกหนึ่งข้อสงสัยที่สนับสนุนทฤษฎี alien คือรูที่ถูกเจาะลงในไข่ศิลา การเจาะที่แม่นยำสูงและไม่มีรอยขรุขระ ขัดแย้งกับเทคโนโลยีพื้นเมืองยุคก่อนอุตสาหกรรม ทั้งนักโบราณคดีชื่อดังและนักวิเคราะห์อิสระต่างเห็นพ้องกันว่า ร่องรอยภายในบ่งชี้ถึงการใช้แกนโลหะหมุนด้วยความเร็วสูง คล้ายเครื่อง ซี เอ็น ซี ยุคใหม่ แต่นี่คือสิ่งที่ถูกฝังอยู่ใต้ดินลึกกว่า หก ฟุต ในปี หนึ่งพันแแปดร้อยเจ็ดสิบสอง หากไม่ใช่ของปลอม มันอาจเป็นชิ้นส่วนที่ตกหล่นจากวัตถุที่ไม่ใช่มนุษย์ ความเชื่อเรื่องหินวนฟ้าในวัฒนธรรมทั่วโลก ในจดหมายปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ที่ส่งถึงสมาคมประวัติศาสตร์นิวแฮมป์เชียร์ มีคนเสนอว่าไข่ศิลาอาจเป็นทันเดอร์สโตน หรือหินแห่งเทพสายฟ้า วัตถุประเภทนี้ปรากฏในตำนานหลายวัฒนธรรม ชาวจีนเชื่อว่ามันคืออาวุธแห่งเทพสวรรค์ ชาวสแกนดิเนเวียนเรียกมันว่าโยเนียของทอร์ ชาวอินเดียเรียกมันว่าวาชลา อาวุธเทพอินทรา แม้แต่ในอเมริกากลางก็มีแนวคิดว่ามีวัตถุที่ตกลงมาจากฟ้า และสิ่งที่น่าสนใจคือ หินประเภทนี้มักมีรูปทรงคล้ายอาวุธ หรือวัตถุทางเทคนิคเหมือนกับไข่ศิลานี้ หรือมันคือรหัสพันธุกรรมจากดวงดาว นักเขียนด้านดาราศาสตร์เชิงลึกบางรายเช่น ซิชเลียชิดชิน และผู้สนับสนุนทฤษฎี พอนสเปอร์เมีย หรือแนวคิดที่ว่าสิ่งมีชีวิตบนโลกถูกนำมาจากนอกโลก ได้เสนอว่าไข่ศิลาอาจเป็นอุปกรณ์เก็บรหัสพันธุกรรม หรือเครื่องบันทึกภารกิจจากการมาเยือนของสิ่งมีชีวิตที่มีวิวัฒนาการล้ำหน้า หากสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาจากดาวดวงอื่น เคยเดินทางมายังโลกในยุคโบราณ พวกเขาอาจทิ้งข้อมูลหรือหลักฐานไว้ในรูปแบบที่อารยธรรมมนุษย์จะเข้าใจได้ในภายหลัง บางทฤษฎีระบุว่าไข่ศิลานี้อาจเป็นเครื่องรับส่งสัญญาณขนาดจิ๋วที่เคยมีบทบาทในการติดต่อกับดาวแม่ของผู้มาเยือน บางคนถึงกับเสนอว่าวัตถุนี้อาจยังคงทำงานอยู่จนถึงปัจจุบัน โดยอาศัยแหล่งพลังงานภายในคล้ายกับคริสตัลรีโซเนเตอร์ที่มีในทฤษฎีวิทยาศาสตร์ล้ำยุค แม้จะไม่มีการพิสูจน์เชิงวิทยาศาสตร์ในตอนนี้ แต่ในยุคที่เราสามารถเก็บข้อมูลทั้งห้องสมุดไว้ในชิปขนาดเล็ก คำถามก็คือ ทำไมเทคโนโลยีจากนอกโลกจะไม่สามารถบันทึกข้อมูลไว้ในก้อนหินได้บ้างล่ะ นักสำรวจบางรายยังชี้ว่า ไข่ศิลาแห่งวินนิเพซอกีมีลักษณะคล้ายกับวัตถุโบราณจากอีกซีกโลก เช่น หินสลักทรงรีจากไซบีเรีย หินอัคคีจากซูดาน วัตถุลึกลับจากถ้ำในปาตาโกเนีย ทั้งหมดนี้เป็นวัตถุที่มีการเจาะรูแบบเดียวกันและหลายชิ้น ถูกพบในบริเวณที่มีตำนาน alien หรือเทพเจ้าจากดวงดาวเช่นเดียวกัน หากมีอารยธรรมจากนอกโลกมาเยือนโลกจริงในอดีต พวกเขาอาจมีเครื่องหมายทางเทคโนโลยีที่ทิ้งไว้ตามจุดยุทธศาสตร์ และไข่ศิลาคือหนึ่งในนั้น ในตอนต่อไปเราจะพาคุณไปเปิดมุมมองทางจิตวิญญาณที่เกี่ยวข้องกับไข่ศิลานี้ รวมถึงการเชื่อมโยงกับจักระ พลังงานลี้ลับ และคำทำนายของชนเผ่าโบราณ ไข่ศิลาวินนิเพซอกีอาจไม่ได้เป็นเพียงก้อนหิน แต่มันอาจเป็นจุดเริ่มต้นของการค้นพบครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษยชาติ มันอาจเป็นสัญลักษณ์แห่งจักรวาลในไสยศาสตร์และศาสนาโบราณ ก่อนที่เราจะเจาะลึกตัวไข่ศิลาจากทะเลสาบวินนิเพซอกี ลองย้อนกลับไปดูว่าไข่มีความหมายในเชิงสัญลักษณ์อย่างไรในวัฒนธรรมโบราณทั่วโลก ไข่คือสัญลักษณ์ของจักรวาล ในหลายศาสนาและความเชื่อโบราณ ไข่คือจุดเริ่มต้นของทุกสรรพสิ่ง เป็นรูปแบบสากลของต้นกำเนิด ความเป็นนิรันดร์และพลังสร้างโลก ในฮินดูโบราณมีตำนานไข่ทองคำแห่งพัมมัน หรือฮิรัญญากราบา ที่ลอยอยู่ในมหาสมุทรไร้ขอบเขต และกลายเป็นจักรวาล ในอียิปต์ ไข่คือแหล่งกำเนิดของเทพสุริยะ รา และเทพผู้สร้างทั้งหลาย ในจีนโบราณมีตำนานไข่แห่งผานกู่ ที่ภายในบรรจุยินหยาง และแตกออกมากลายเป็นโลก ในศาสนาโซโรอัสเตอร์ มีความเชื่อว่าโลกทั้งใบอยู่ในไข่ และไข่คือสมดุลของความมืดกับแสงสว่าง คำถามคือไข่ศิลาลึกลับนี้ถูกสร้างขึ้นตามความหมายเชิงสัญลักษณ์แบบนี้หรือไม่ หรือมันเป็นไข่ที่มาจากเทพเจ้าหรือสิ่งมีชีวิตที่สูงกว่ามนุษย์ การเชื่อมโยงกับจักระและพลังจิต นักจิตวิญญาณและผู้เชี่ยวชาญทางพลังงานลี้ลับบางราย ได้ทำสมาธิเพื่อสัมผัสพลังงานจากภาพถ่ายของไข่ศิลา และหลายคนกล่าวตรงกันว่า มันเหมือนมีสนามพลังงานหมุนวนอยู่ในวัตถุนี้ คล้ายกับจักระกลางของโลก จักระกลาง หรือโซลาร์เพล็กซัสจักระ ไข่ศิลาอาจสื่อถึงจักระที่สาม จุดศูนย์กลางของอัตตา พลังภายใน และความตั้งใจของมนุษย์ หากวัตถุนี้ถูกวางไว้ในจุดพิเศษบนโลก เช่น เส้นเลไลน์ หรือจุดพลังงาน ก็อาจส่งผลต่อจิตใจหรือสนามแม่เหล็กโลก ผู้ศรัทธาในสายนี้เชื่อว่า สัญลักษณ์บนไข่ศิลาอาจไม่ใช่แค่การตกแต่ง แต่เป็นรหัสจิต หรือมันตรา พลังงานที่ช่วยกระตุ้นบางสิ่งบางอย่าง ในระดับจิตวิญญาณของมนุษย์ หรือมันคือหินพิธีกรรมแห่งเทพโบราณ มีอีกทฤษฎีที่น่าสนใจไม่แพ้กัน หรือไข่ศิลานี้อาจเคยถูกใช้ในพิธีกรรมบางอย่างของลัทธิที่หายสาบสูญไปแล้ว พิธีบูชาเทพแห่งฟากฟ้า จากสัญลักษณ์ดวงจันทร์ที่มีจุด ลายก้นหอย และรูปกระโจม หลายคนตีความว่าเป็นเครื่องหมายของการสื่อสารกับเทพเจ้าแห่งท้องฟ้า หรือเทพสายฟ้าในวัฒนธรรมโบราณ เช่นทอ อินทรา หรือแม้แต่เทพที่ขี่ยานฟ้า ในพิธีกรรมที่สาบสูญอาจมีการใช้ไข่ศิลาเพื่อ วางบนแท่นบูชาและสวดภาวนา ใช้เป็นอุปกรณ์เชื่อมต่อพลังงานจักรวาล หรือเป็นสิ่งแทนตัวเทพที่จะลงมาสิงอยู่ในพิธี บางคนถึงขั้นที่เชื่อว่าไข่ศิลานี้คือเรือนร่างชั่วคราวของเทพเจ้าต่างดาวที่เคยมาเยือนโลก การเข้ารหัสแบบศักดิ์สิทธิ์ พลังงานแฝงบนลวดลาย นักไสยศาสตร์บางสายที่ศึกษาพลังงานเชิงเรขาคณิตศักดิ์สิทธิ์ สังเกตเห็นว่าลายบนไข่ศิลามีความคล้ายคลึงกับสัญลักษณ์โบราณที่ใช้ในการปลุกพลัง เช่นลายก้นหอย เชื่อมโยงกับพลังงู หรือคุนดาลินี รูปไม้กางเขนอาจไม่ใช่คริสต์ แต่เป็นรูปแบบสัญลักษณ์แห่งการทรงพลังในธรรมชาติ เช่น ปฐมธาตุสี่ จุดที่เจาะปลายทั้งสองอาจเป็นช่องพลัง หรือเกตเวย์ที่ใช้ในการถ่ายทอดพลังงานระหว่างโลกกับฟ้า หากไข่ศิลานี้ถูกวางในจุดที่ถูกต้องตามพลังแม่เหล็กโลก หรือมีการทำพิธีเฉพาะ มันอาจทำงานได้อีกครั้ง ความเชื่อที่อาจเชื่อมโยงกับของขลังต่างมิติ ในคติชนของอเมริกันพื้นเมือง มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับหินศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่ได้มีต้นกำเนิดบนโลกใบนี้ วัตถุที่บรรจุพลังแห่งบรรพบุรุษหรือเป็นของขลังที่ใช้ข้ามมิติเวลา ผู้เฒ่าในบางเผ่าเชื่อว่าหินพิเศษบางก้อนมีชีวิตของตัวเอง และการพบวัตถุที่ฝังในดินลึกเหมือนกับไข่ศิลานี้ มักเป็นสัญญาณว่ามันเลือกที่จะปรากฏตัวณช่วงเวลาที่สำคัญบางอย่างของโลก หรือมันคือกุญแจปลดผนึกสิ่งที่หลับไหล หนึ่งในแนวคิดที่เข้มข้นที่สุดในสายศาสนาไสยศาสตร์แบบลี้ลับคือ ไข่ศิลาคือกุญแจที่รอเปิดบางสิ่ง ผู้ศรัทธาบางกลุ่มเชื่อว่า วัตถุลึกลับอย่างไข่ศิลาอาจเป็นส่วนหนึ่งของระบบคำทำนาย หรือกลไกปริศนาที่เกี่ยวข้องกับการปลุกสิ่งบางอย่างที่หลับไหลอยู่ใต้พื้นพิภพ ไม่ว่าจะเป็นพลังงานโบราณ สิ่งมีชีวิต หรือการเชื่อมมิติ หลายคำทำนายจากชนเผ่าในอเมริกาเหนือเช่น ตำนานเทพผู้กลับมา หรือแสงจากป่าเหนือ ได้กล่าวถึงช่วงเวลาที่สิ่งของโบราณจะถูกค้นพบ และกลไกบางอย่างจะเริ่มทำงานเพื่อเปลี่ยนแปลงมนุษย์ ยังสรุปไม่ได้ แต่มันก็น่าสะพรึงกลัว ไข่ศิลาวินนิเพซอกี้อาจไม่ใช่แค่ของโบราณหรือของปลอม แต่เป็นเครื่องมือพิเศษจากยุคที่จิตวิญญาณของมนุษย์ยังติดต่อกับพลังลี้ลับได้ อาจเป็นวัตถุจากเทพ อาจเป็นเรือนร่างของสิ่งทรงพลัง อาจเป็นของที่รอการปลุกให้ตื่น หรืออาจเป็นของขลังจากดวงดาวที่ถูกวางไว้ด้วยจุดประสงค์บางอย่าง ปริศนา layer ลึก ไข่หินที่เชื่อมโยงกับผู้มาเยือนจากฟากฟ้า ถ้าสิ่งที่เราเรียกกันว่า Mystery Stone นี้ไม่ได้เกิดจากฝีมือมนุษย์ในยุคปัจจุบัน ไม่ใช่งานของชาวพื้นเมืองอเมริกันอย่างเผ่าอาเบอร์นากี และยังไม่มีหลักฐานว่าเป็นของชนชาติอื่นในยุคโบราณที่เคยเดินทางมาถึงแผ่นดินนี้ แล้วคำถามสำคัญก็คือ ใครกันแน่ที่สร้างมันขึ้นมา และพวกเขามีเหตุผลใดในการวางมันไว้ลึกใต้พื้นดินราวหกฟุต ริมทะเลสาบแห่งนี้ เชื่อมโยงกับเรื่องเล่าจากชนเผ่าโบราณ ชนเผ่าโบราณพื้นเมืองอเมริกันมีเรื่องเล่าที่คล้ายกันทั่วทุกดินแดน ว่าครั้งหนึ่ง ผู้มีปีกหรือสิ่งมีชีวิตจากฟากฟ้าได้ลงมายังผืนโลก พวกเขานำไฟ เทคโนโลยี และภูมิปัญญามาให้ ก่อนจะกลับขึ้นฟ้าไปอีกครั้ง และตำนานของเผ่าอาเบอร์นากีเอง พวกเขากล่าวถึงสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติที่ปรากฏจากท้องฟ้าที่แตกออกเป็นสองส่วน ผู้มาพร้อมกับเสียงคำรามดังกึกก้องคล้ายฟ้าผ่า และมีวัตถุทรงกลมหรือวงรีตกลงมาจากฟ้า คุณเห็นความเชื่อมโยงไหมล่ะครับ ลักษณะของไข่หินที่ไม่ใช่แค่ศิลปะ หนึ่งในเบาะแสที่น่าสงสัยคือ สัญลักษณ์บนไข่หิน รูปวงกลมพร้อมจุด ลูกศร กลับหัว สไปรัล หูสัตว์ใหญ่ เต็นท์ ดวงจันทร์ และใบหน้าที่มีริมฝีปากแน่นสนิท บางนักวิชาการสายลึกลับวิเคราะห์ว่า มันคือการรวมตัวกันของสัญลักษณ์โบราณที่บอกพิกัด ปรากฏการณ์บนฟ้า และสิ่งมีชีวิตผู้เฝ้าสังเกต แต่ที่น่าขนลุกยิ่งกว่านั้น คือการที่สัญลักษณ์บางอย่างบนหินนี้ คล้ายคลึงกับภาพสลักโบราณในอียิปต์ สุเมเรียน และแหล่งอารยธรรมโบราณทั่วโลก โดยเฉพาะสัญลักษณ์วงกลมจุดกลาง และเกลียวหมุนวน ที่มักสื่อถึงจักรวาลหรือพลังงานศักดิ์สิทธิ์จากนอกโลก นี่อาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ทฤษฎี alien โบราณกล่าวว่า หินนี้คือเมล็ดพันธุ์แห่งความรู้ ผู้เชี่ยวชาญสายทฤษฎี Ancient Alien หรือ alien โบราณบางกลุ่มเสนอว่า ไข่หินนี้อาจเป็นวัตถุจากต่างดาวที่ถูกฝังไว้เพื่อจุดประสงค์บางอย่าง อาจเป็นอุปกรณ์สื่อสารหรือโมดูลเก็บข้อมูล รูทั้งสองด้านที่ขุดเจาะอย่างละเอียด และการขัดผิวภายในที่เรียบเนียน ผิดธรรมชาติ อาจไม่ใช่แค่ศิลปะ แต่มันคือช่องเสียบหรือพอร์ตเชื่อมต่อ เหมือนโมดูลที่ต้องใช้เทคโนโลยีเฉพาะเชื่อมต่อเพื่อถอดรหัสข้อมูลบางอย่าง มันอาจเป็นอุปกรณ์บันทึกข้อมูลจากสิ่งมีชีวิตนอกโลก หรือ black box ของมนุษย์ต่างดาว หรืออาจจะเป็นเครื่องหมายอาณาเขตหรือสัญลักษณ์สถานีลงจอด อีกมุมหนึ่งมองว่าไข่หินเป็นวัตถุเบคอน วัตถุส่งสัญญาณหรือเครื่องหมายที่ถูกฝังไว้ให้จดจำ หรือใช้ในการนำทางสำหรับการกลับมาอีกครั้งของบางสิ่ง มีการตั้งข้อสังเกตว่าตำแหน่งที่ค้นพบไข่หินอยู่ใกล้เส้นพลังงานแม่เหล็กของโลก ซึ่งถูกเชื่อมโยงกับพลังงานปริศนา และมักเป็นจุดที่มีการพบโบราณสถานลึกลับ และเหตุการณ์ ufo อยู่บ่อยครั้ง หรือว่าไข่หินนี้อาจเป็นรหัสพันธุกรรมจากเผ่าพันธุ์โบราณ อีกแนวความคิดหนึ่งที่ล้ำลึกยิ่งกว่า บางคนเชื่อว่าไข่หินแห่งวินนิเพซอกีอาจไม่ใช่เพียงแค่วัตถุธรรมดา แต่มันคือเมล็ดพันธุ์แห่งการเริ่มต้น หรือ Seeds of Civilization ที่ถูกทิ้งไว้โดยเผ่าพันธุ์ผู้สร้างมนุษย์เมื่อหลายหมื่นปีก่อน คล้ายกับแนวคิดในภาพยนตร์ Prometheus หรือทฤษฎีของซิชเลียชิดชิน ที่กล่าวถึงอนันนาคี ผู้ซึ่งเดินทางมายังโลกโบราณ และได้ปรับแต่ง ดี เอ็น เอ ของมนุษย์ยุคดึกดำบรรพ์เพื่อเร่งวิวัฒนาการ ถ้าเป็นเช่นนั้น ไข่หินก็อาจเป็นสัญลักษณ์แห่งต้นกำเนิด หรือคำเตือนว่าเราไม่ได้เกิดขึ้นมาเองตามธรรมชาติ แต่เป็นผลผลิตของการทดลองอันยิ่งใหญ่ในระดับจักรวาล และตอนนี้เสียงกระซิบจากใต้ดินที่เงียบงันมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี กำลังปลุกคำถามใหม่ๆ ในโลกของยุคเทคโนโลยี คำถามที่ไม่อาจมีใครกล้าตอบแน่ชัด เพราะมันอาจเขย่ารากฐานของสิ่งที่เราเข้าใจว่าเป็นประวัติศาสตร์ของเผ่าพันธุ์มนุษย์ ร่องรอยของผู้มาเยือนจากฟากฟ้า ในจักรวาลของทฤษฎี alien โบราณ มีแนวความคิดหนึ่งที่น่าสะเทือนใจ และท้าทายวงการโบราณคดีอย่างที่สุด นั่นคือ ครั้งหนึ่งมนุษย์ต่างดาวอาจเคยมาเยือนโลกในยุคโบราณ และทิ้งสิ่งของ เทคโนโลยี หรือสัญลักษณ์บางอย่างไว้เบื้องหลัง สิ่งเหล่านี้บางครั้งปรากฏในรูปของสิ่งที่เราเรียกกันว่า อูผาด หรือวัตถุที่อยู่ผิดที่ผิดเวลา และไข่หินลึกลับแห่งวินนิเพซอกีอาจเป็นหนึ่งในนั้น แต่คำถามสำคัญก็คือ ถ้ามันไม่ใช่ฝีมือมนุษย์โบราณ แล้วมันมาจากไหน เบาะแสจากสัญลักษณ์บนผิวหิน ลองมองให้ลึกลงไปในสัญลักษณ์ที่แกะสลักไว้บนผิวของไข่หิน รูปดวงจันทร์แบบมีจุด คล้ายกับแผนภาพดาวฤกษ์หรือดาราศาสตร์ที่ซับซ้อน ลูกศรกลับทิศและก้นหอยอาจแปลความเป็นทิศทางการเดินทางและวัฏจักร รูปมนุษย์ที่น่าผิดรูป หน้าตาที่แปลกประหลาดจนบางคนเชื่อว่านั่นอาจไม่ใช่มนุษย์ และอย่าลืมว่าอีกด้านหนึ่งของหินมีลวดลายคล้ายกับข้าวโพด สิบเจ็ด แถว มีผู้เชี่ยวชาญบางรายตั้งข้อสังเกตว่าจำนวนเม็ดข้าวโพดบนหินนี้อาจมีความหมายเฉพาะหรือเป็นรหัสทางดาราศาสตร์ แต่ทำไมต้องเป็นข้าวโพด และทำไมต้อง สิบเจ็ด เม็ด ข้าวโพดเป็นพืชศักดิ์สิทธิ์ของชาวอเมริกันพื้นเมือง แต่คำถามคือ พืชชนิดนี้ปรากฏอยู่ในหินที่มีความเนียนและเทคนิคการเจาะระดับไมครอน ในยุคที่ไม่มีอุปกรณ์ใดๆ ที่สามารถทำแบบนั้นได้ นี่คือสิ่งที่ทำให้นักทฤษฎี alien โบราณ ตั้งสมมติฐานว่า นี่อาจเป็นรหัสสื่อสารจากอารยธรรมต่างดาว หลายคนเชื่อว่าไข่หินอาจถูกสร้างขึ้นจากวัตถุจากนอกโลก หรือแม้แต่การนำส่งข้อมูลแบบพิเศษคล้ายกับอุปกรณ์เก็บความทรงจำ ลองจินตนาการแบบนี้นะครับ สิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาจากต่างดาว เดินทางมาอย่างโลกเมื่อหลายพันปีก่อน พวกเขาทำการสำรวจมนุษย์ยุคแรก บันทึกข้อมูลลงในวัตถุขนาดเล็กแต่ซับซ้อน และทิ้งเบาะแสไว้ผ่านลวดลายและสัญลักษณ์บนวัตถุนั้น หรือหากก้าวไปอีกขั้น มีแนวคิดที่ว่าหินก้อนนี้อาจเป็นส่วนหนึ่งของระบบนำทางโบราณ คล้ายกับเบคอน หรือเครื่องนำร่องพลังงานแม่เหล็กที่ส่งสัญญาณไปยังอวกาศ สิ่งที่สอดคล้องกับรูที่ถูกเจาะทะลุหินด้วยความแม่นยำระดับสูง และดูเหมือนจะถูกหมุนด้วยแกนโลหะ ซ้ำไปซ้ำมาหลายครั้ง การเจาะแบบนี้ไม่ใช่เครื่องธรรมดาในยุคก่อนเครื่องมือไฟฟ้า ร่องรอยเทคโนโลยีในหินโบราณ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ นักวิเคราะห์หินได้ศึกษารอยเจาะของหินและพบว่า รอยขีดข่วนภายในหลุมบ่งบอกว่า หินถูกยึดด้วยแกนโลหะและมีการหมุนซ้ำหลายครั้ง คล้ายเครื่องจักรสมัยใหม่ แต่นี่คือยุคศตวรรษที่ สิบเก้า ใครกันจะมีเครื่องมือขนาดนั้น หากไม่ใช่จากศตวรรษนี้ หรือแม้แต่จากโลกนี้ แล้วทำไม alien ต้องมาเลือกที่นี่ หากมีการมาเยือนจริง เหตุใดจึงเลือกทะเลสาบวินนิเพซอกี มันอาจฟังดูเหมือนพื้นที่ธรรมดาในรัฐนิวแฮมป์เชียร์ แต่ตามตำนานของชนพื้นเมือง อาเบอร์นากี พื้นที่รอบทะเลสาบนี้เคยเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ มีเรื่องเล่าว่า ในยามค่ำคืนบางครั้งฟ้าจะสว่างวาบ และมีเสียงคำรามราวกับมีบางสิ่งตกลงมาจากฟ้า พวกเขาเรียกสถานที่แห่งนี้ว่า ประตูฟ้าหรือสกายดอร์ ในหลายวัฒนธรรมทั่วโลก คำว่าไข่มักเป็นสัญลักษณ์ของจุดเริ่มต้นของจักรวาล หรือการถือกำเนิดของสติปัญญาใหม่ ไข่หินวินนิเพซอกีจึงอาจไม่ใช่แค่วัตถุธรรมดา แต่มันอาจเป็นข้อความจากอดีตกาล หรือสิ่งที่ทิ้งไว้โดยผู้สร้างจากฟากฟ้า เพื่อรอให้เราเข้าใจมันในวันหนึ่ง แผนที่จากฟ้าและต้นกำเนิดของไข่หิน เมื่อไม่นานมานี้นักวิจัยกลุ่มหนึ่งได้ทำการจำลองสัญลักษณ์บนไข่หินวินนิเพซอกีโดยเทคโนโลยีสามมิติ พวกเขาเริ่มสังเกตเห็นบางสิ่งที่น่าตกใจ หากเรานำสัญลักษณ์ทั้งหมดบนไข่หินมาวางเรียงในระนาบเดียวกัน แล้วหมุนมันตามแนวแกนเจาะ ลวดลายที่ดูเหมือนกระจัดกระจายจะกลายเป็นรูปแบบที่ใกล้เคียงกับแผนที่ท้องฟ้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งตำแหน่งของดวงจันทร์ ดาวเคราะห์บางดวง และรูปแบบวงโคจรที่ไม่ตรงกับที่เราใช้กันในปัจจุบัน แต่กลับตรงกับทฤษฎีบางชุดที่อ้างว่า มนุษย์ในยุคก่อนประวัติศาสตร์เคยรู้จักระบบสุริยะเกินกว่าดาวเนปจูน รูที่เจาะทะลุไข่หินอย่างแม่นยำอาจไม่ใช่แค่รูธรรมดา แต่เป็นจุดบรรจบของข้อมูลหรือพลังงาน ในบางความเชื่อของชนพื้นเมืองอเมริกัน มีเรื่องเล่าว่า จิตวิญญาณของผู้ที่ถือครองวัตถุศักดิ์สิทธิ์จะสามารถได้ยินเสียงจากท้องฟ้าผ่านมันได้ หากถือมันไว้ในทิศทางที่ถูกต้อง ซึ่งตรงกับหลักการทำงานของเครื่องส่งสัญญาณเรโซแนนซ์ที่นักฟิสิกส์บางกลุ่มเสนอว่า หินประหลาดประเภทนี้เมื่อถูกสั่นสะเทือนด้วยความถี่เฉพาะ จะสามารถส่งเสียงหรือเปิดช่องทางไปยังสนามพลังงานบางอย่างได้ แต่ว่าหรือว่านี่คือของขวัญจากเทพทอส ในตำนานอียิปต์โบราณ เทพทอส เทพเจ้าแห่งปัญญาและวิทยาศาสตร์ เคยกล่าวไว้ว่า ข้าซ่อนไว้ซึ่งภูมิปัญญาของจักรวาล ในนามของสิ่งที่มองไม่เห็น ผู้ใดเข้าใจไข่แห่งชีวิต ผู้นั้นจักได้ยินเสียงของดวงดาว นักทฤษฎีบางคนจึงตั้งข้อสังเกตว่า หินก้อนนี้อาจเป็นสื่อกลาง หรืออุปกรณ์ต้นแบบเดียวกับที่ปรากฏในตำนานอื่นๆทั่วโลก เช่นแผ่นจารึกมรกตของทอส ลูกแก้วพยากรณ์ของชาวสุเมเรียน หรือแม้แต่โอปอแห่งโซโลมอน การค้นพบที่ไม่มีใครพูดถึง สิ่งที่น่าสนใจคือหลังจากไข่หินถูกค้นพบ และส่งต่อจากคนหนึ่งไปสู่อีกคนหนึ่ง เจ้าของเดิมทุกรายกลับไม่เคยออกมาให้สัมภาษณ์อีกเลย และพิพิธภัณฑ์ของเมืองก็ไม่เคยเปิดเผยข้อมูลใหม่ เกี่ยวกับไข่หินมานานหลายทศวรรษ บางคนบอกว่าไข่หินนี้อาจเคยถูกเปิด และได้เผยบางอย่างที่โลกยังไม่พร้อมจะรับรู้ หลังจากสำรวจทฤษฎีต่างๆอย่างลึกซึ้ง ทางด้านโบราณคดี วิทยาศาสตร์ และตำนาน เราอาจสรุปเบื้องต้นได้ว่า มันไม่ใช่วัตถุธรรมดา มันถูกเจาะและแกะสลักด้วยเทคนิคที่เกินกว่ายุคนั้นจะทำได้ สัญลักษณ์ของมันอาจสื่อถึงระบบสุริยะ หรือแม้แต่เป็นรหัสจักรวาล มันเกี่ยวข้องกับตำนาน ไข่แห่งชีวิตที่ปรากฏในวัฒนธรรมโบราณทั่วโลก และมันอาจเป็นวัตถุที่เหล่าผู้มาเยือนจากต่างดาวทิ้งไว้ เพื่อสื่อสารบางสิ่งกับเรา สิ่งลึกลับที่สุดในเอกภพ คือมันสามารถเข้าใจได้ อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ บางทีไข่หินวินนิเพซกี ก็คือบททดสอบที่รอให้มนุษย์ค้นพบ เราไม่ได้อยู่คนเดียวในจักรวาลนี้ และอดีตของเรานั้นอาจเชื่อมโยงกับฟากฟ้ามากกว่าที่เรากล้าจะเชื่อ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ หากรับชมกันแล้วคิดเห็นยังไง ก็เม้นบอกแอดได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ ก่อนจากกัน อย่าลืม กดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ